เจ้าเหมียวเหมียว เหมียวเหมียวครับหลวงปู่มาแล้วใครมาบ้างโอ้วิ่ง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  วิ่ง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  ใครมาบ้างครับวิ่งมาเลยวิ่งมารับหลวงปู่เหรอ โอ้ วิ่งมากันใหญ่เลยได้ยินเสียงวิ่งมาเลยเหรอ วันนี้ฝนไม่ตกนะเอามารับหลวงปู่ข้างนอกเลยได้เลยเหรอ ครับวันนี้ฝนไม่ตกฝนหยุดแล้วสองสามวันละ เนาะ ออกมาเดินเล่นเช้าเช้าอากาศดี อากาศดีเอาเดินเล่นเช้าเช้ามารับหลวงปู่กัน ออกมารับหลวงปู่กัน มีใครบ้างนะเยอะแยะเลย หลวงปู่จำชื่อไม่ได้ละเยอะเกิน อ่ะเรียกชื่อหน่อยชาไข่มุกชาลี อันนี้ สีสุก สีสุกก็ออกหน้ามารับนะสีสุก สีสุกชามะนาวสีนวล สีทอง สีทองใหญ่ ข้าว ข้าวเจ้าแม่เนื้อ แม่สีเทา ข้าวเหนียว เด็กชายโชคดี แม่พุ่มพวง แม่เนื้อลาย เจ้าวุ้นอ่อน แม่ลายน้อย ลายน้อยครับ วันนี้เด็กๆมา ต้อนรับหลวงปู่กัน หลวงปู่เข้าวัดดีกว่าหลวงปู่เข้าวัดแล้วเนอะ ครับหลวงปู่เข้ามาแล้วหลวงปู่เข้ามาในวัดแล้วนะ ใครอยู่ข้างนอก ระวังเด้ออยู่ข้างนอกระวังนะครับเข้ามาแล้วเข้ามามา เข้ามาข้างในนี้เข้ามาข้างในนี้แล้ว ใครห่วงเล่นอยู่ ห่วงเล่นอยู่ข้างนอกไม่ได้นะครับข้างนอกไม่ดี เข้ามาข้างในนี้เร็วมาเล่นข้างในนี้มาเล่นในนี้เร็ว มั่งมี มั่งมีมั่งมีครับ
เป็นเรื่องอะไรเรื่องที่เราเรียนตั้งแต่ชั้นประถมชั้นมัธยมอบายมุขหก
ชาไข่มุกชาไข่มุกมีอะไรจะคุยนะครับ มีอะไรคุยคะ เด็กๆรุ่นชาลี ชาไข่มุก ข้าวเหนียว สีนมไม่ใช่สีนมโชคดี โชคดี
นี่คือการจำหมัน
ข้าวหอม
ในชั้นพุทธ
ครับ ข้าวหอม
ก็คือ
เหมียวเหมียวช
ในุ
ดนี้จะได้ทำหมันแล้วนะครับ
โทรศัพท์
จะได้ทำหมัน เดือนกันยานี้แหละเนาะ
เป็นการเสีย
มันรอบสองรอบรอบนี้รอบที่สองครั้งที่แรกมาทำไปแล้วชุดหนึ่ง ชุดนี้รอบที่สอง ก็มีประมาณสามสิบกว่าตัวครับ สามสิบกว่าชีวิต ที่วัด และที่ป่าชุมชนอีก ยังไม่ได้
ณวันนี้
คำนวณดูนะว่าจะจับได้สักกี่ตัว แมวที่ป่าจับยากนิดนึง
ก็เลยทำ
ก็แจ้งข่าวให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ จะร่วมสมทบในโครงการนี้ก็สามารถติดต่อแจ้งความจำนงได้ครับที่หลวงปู่โดยตรงเลย ศูนย์ หก ห้า สี่ แปด เก้า แปด หก ห้า สอง หรือที่ช่อง คุณแพทย์คุณปอนไว้ช็อกโกแคท ช่องแมวจอนอนกระบี่ก็ได้นะเพราะทางโน้นเป็นผู้ ประสานทีมคุณหมอที่มาทำหมัน ก็ขออนุโมทนาบุญขออนุโมทนาล่วงหน้า ก็จะทำวัคซีนด้วยพร้อมกับ ทำหมัน และน้องๆเหมียวที่ รับเข้ามาใหม่ อีกหกชีวิต ช่วงนั้นกำลังเล็กอยู่ถ้ามาช่วงนี้ก็ จะให้ฉีดทำวัคซีนไปก่อน แล้วก็จะเก็บสมทบ สมทบใน กองทุนไว้ เพื่อจะได้จัด ทำ อีกรอบหนึ่ง รอบหนึ่งอาจจะ ถ้ามา มีมีหลากหลายก็ก็นัดที่คุณหมอมาได้แต่ถ้า มีไม่พอก็ต้องทยอยทำทีละตัวตามงบประมาณที่ได้ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับถ้า มีความประสงค์จะร่วมโครงการนี้ก็สามารถติดต่อมาได้เลยครับ ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง